ตัวอย่างงานปั๊มจมและงานปั๊มนูนนะคะ อันแรกจะเป็นงานปั๊มจมค่ะ สังเกตได้คือข้างหน้าค่ะ จะบุ๋มลงไปนะคะ ข้างหน้าบุ๋ม ข้างหลังจะนูน อันนี้เป็นงานปั๊มจม เดี๋ยวนะ ตรงนี้จะนูนนะคะ ข้างหลังจะนูน อันนี้ข้างหน้าจะบุ๋มลงไป ส่วนอันนี้จะเป็นงานปั๊มนูนค่ะ ข้างหน้านูน ข้างหลังจม อันนี้ก็ทำเป็นซองค่ะ ปั๊มนูนบนซอง